เปิดตัวคู่แข่งตัวเต็ง CapCut กับแอปพลิเคชันตัดต่อน้องใหม่มาแรงจากทาง Meta ที่มีชื่อว่า Edits ค่ะ โดยฟีเจอร์ของทาง Edits นะคะ สามารถทำได้ไม่แพ้กันกับ CapCut เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Effect Sound Green Screen กดถ่ายวิดีโอแล้วนำไปตัดต่อได้ภายในแอป มีแถบ Inspiration เพื่อหาไอเดียเพิ่มเติม สามารถใช้เพลงโดยไม่ติดค่าลิขสิทธิ์บน Instagram และ Facebook สามารถแชร์ไปบน Facebook และ Instagram ได้โดยตรงจากแอปพลิเคชัน ดูรายงานหลังบ้านจากคลิป Reel ที่เราลงไปในบัญชี Instagram ที่เราผูกไว้ค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สายครีเอเตอร์บน Reel สุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถ Export แบบ 4K ได้โดยที่ไม่ติดลายน้ำ แต่ในขณะที่ทาง CapCut นะคะ จะมีโควต้าจำกัดการ Export แบบไม่ติดลายน้ำ หากหมดโควต้าแล้วต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่ออัปเกรดเป็น CapCut Pro ค่ะ หรือเอฟเฟกต์บางตัวนะคะ จะต้องเป็น Pro เท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้ แต่ตอนนี้นะคะทาง Edits ยังไม่มีลูกเล่นให้เลือกหลากหลายเหมือนทาง CapCut มากนะแต่ก็ต้องรอดูอัปเดตในครั้งต่อไปนะคะ ที่เขามีแผน spoil มาว่าจะสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนได้ มีการเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ มากขึ้น มีการเพิ่ม keyframe และจะนำ AI นะคะมาปรับจากภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ค่ะ ไหนใครลองใช้ทั้ง2แอปแล้วบ้าง แล้วชอบอันไหนมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะคะ